Super Earth ดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก และอาจเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ Super Earth คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีมวลมากกว่าโลกของเรา 2-10 เท่า และโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันในระยะที่เหมาะสมสำหรับการมีน้ำในสถานะของเหลว การค้นพบ Super Earth จำนวนมากทำให้เราตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าดาวเคราะห์เหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่า โอกาสที่จะมีน้ำและสิ่งมีชีวิตก็ควรจะมากขึ้น แต่มันอาจไม่ใช่ชีวิตแบบที่เราคุ้นเคย บนดาวเคราะห์ที่มีแรงโน้มถ่วงที่สูงกว่าโลกมาก สิ่งมีชีวิตที่นั่นจะมีรูปร่างและรูปแบบการดำรงชีวิตอย่างไร นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า สิ่งมีชีวิตบน Super Earth อาจมีโครงสร้างร่างกายที่แข็งแรงและเตี้ยกว่า กระดูกที่หนาแน่น หรืออาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่คลานไปตามพื้นผิว แทนที่จะเดินหรือบิน เพื่อรับมือกับแรงโน้มถ่วงมหาศาล Super Earth บางดวง อาจมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น และเต็มไปด้วยก๊าซที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิตบนโลก แต่ชีวิตที่นั่นอาจปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้ บางทีสิ่งมีชีวิตบน Super Earth อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้พลังงานจากสารเคมีแทนแสงอาทิตย์ หรืออาจมีผิวหนังที่แข็งแรงเพื่อป้องกันรังสี มันคือการปรับตัวที่เหนือจินตนาการเพื่อความอยู่รอด การค้นพบล่าสุดคือดาวเคราะห์ประเภท Hycean World ซึ่งเป็น Super Earth ที่ปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรลึกมหาศาล และมีชั้นบรรยากาศที่อุดมไปด้วยไฮโดรเจน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ดาวเคราะห์เหล่านี้มีศักยภาพสูงที่จะมีสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลลึกมหาศาล แม้จะอยู่ไกลจากดาวฤกษ์ของมันมาก แต่ความกดดันและองค์ประกอบทางเคมีที่เหมาะสม อาจสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน การค้นพบ Super Earth ทำให้เราตระหนักว่า จักรวาลเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่รู้จบ